สวัสดีค่ะ
เรามาพบกันอีกแล้วกับน้องเบลลี่ Channel กับคิตตัน Channel โอ้โหคนนี้ลูกผู้จัดการนะคนนี้ลูกพ่อเจต นี่แม่น้องเบลลี่นะครับก็ครอบครัวจ่าเจตนะครับก็ความสุขสันต์และครอบครัวขายรถก็แล้วกันนะวันนี้เราก็มาขายรถนิสสันนาวาร่า
รถบรรทุกวันนี้
บรรทุก
ถึงคิวรถกระบะรถบรรทุกกันบ้างเพราะว่า
ถึงคิวรถบรรทุกแล้วครับบรรทุก
ใช่เพราะว่าคลิปก่อนๆเราก็รีวิวรถเก๋งรถครอบครัวไปเยอะแล้ว
อ๋อ
ค่ะใครที่กำลังรอคอยนะคะรถกระบะรถบรรทุกอยู่นะคะคลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ
ก็วันนี้เราก็มาเสนอเลยรถยี่ห้ออะไรนะเบลลี่
นิสสันอะไรคะ
อ๋อนิสสันไม่รู้เราไม่รู้นะครับ คิตตันนิสสันอะไรครับคิตตัน Channel
จ้ะ จ้ะ
นาวาร่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ นิสสันไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้โห ก็มาได้เลย
ค่ะวันนี้
ก็มาขายรถนะ
ขายรถค่ะวันนี้รถบรรทุก
รถบรรทุก
ค่ะ
แคปกับ4ประตูนะ
ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งความทนความบึกนะคะ
ใช่
ต้องยกให้เขาเลยค่ะนิสสันนาวาร่า
นิสสัน ไว้บรรทุกเต็มที่คัสซีนี่แข็งโป๊กนะคัสซีแข็งโป๊ก
ใช่ ใช่ค่ะขึ้นชื่อเลยค่ะ
ก็วันนี้เรามานำเสนอก็มีอยู่3คัน นะมีนาวาร่านะ นาวาร่าแคป สีส้ม
อ้าว
คือสีน้ำตาลนะครับแล้วก็นาวาร่าสีดำนะแล้วก็นาวาร่าสีเทา
ค่ะ สีดำ
และเรามีอีกไม่รู้กี่สี หลายสาขา
ใช่
นะ
จอดอยู่ที่ราชบุรีบ้างโคราชบ้าง
ใช่ถ้าใครอยากได้สีอะไรบอกเลยนะครับ
ทักมาถามได้ค่ะว่ามีสีอะไรบ้างมีปีไหนบ้าง
ทักมาถาม แล้วมีแต่รถปีใหม่ๆปี 18 19นะไม่หลักหมื่น 20,000 30,000นะโอ้เยอะเลยนะครับก็วันนี้ก็แม่น้องมิลลี่นี่คือจะเอารถคันไหนก่อนเนี่ยนาวาร่าเนี่ย
ใช่ไม่ยังน้อยอยู่ ไม่หลักหมื่น เอาตัวใหม่เลยดีกว่า
อ้าว
เริ่มจากคันนี้เลยดีกว่าค่ะคันนี้
แม่ มิลลี่รถปีอะไรเอ่ย
คันนี้เป็นนาวาร่านะคะตัวนี้เป็นรถปี 18 นะคะคันนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 163 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้
โอ้โห สุดยอดแข็งแข็ง
ใช่ 2.5 แล้วก็เครื่องของเขาก็จะเป็น VGS Turbo ด้วยค่ะ
ครับแล้วไฟหน้าทำไมมันยังใหม่กริบเลยสมปีเลยนะครับ
ไฟหน้ายังใหม่อยู่ ไฟของเขาตัวนี้นะคะ ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะคะ ส่วนกระจังหน้าของเขาก็จะมาเป็นโครเมียมแล้ว เพราะตัวนี้เป็นตัว E ค่ะ
โอ้ตัว E
ถ้าเป็นตัว S นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนสีเป็นธรรมดาอยู่เนาะ ยังไม่ได้โครเมียม
อ๋อจะไม่ใช่โครเมียมนะครับถ้าเป็นตัว S อาจจะเป็นตัวธรรมดา
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นตัวกลาง
นะครับแต่รุ่นนี้ก็มีกล้องหลังเหมือนกันนะ
มีกล้องมองหลังมาให้ค่ะก็คือของเขามีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ตัวใหม่ๆนี่คือจะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ดูความสวยของเขานะ
ค่ะ
เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับและสีได้สีน้ำตาลเลยน้ำตาล
โดดเด่นสีส้มหรือสีน้ำตาลเนาะ
เด่นสวยนะครับ แม็กก็มาจากโรงงานขอบเท่าไหร่นี่แม่น้องมิลลี่
อันนี้เป็นขอบ 16 ค่ะ เป็นแม็กอัลลอยมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้
โอ้โหแล้วกระจกก็ ของ
กระจกเป็นโครเมียม
มาจากโรงงานอีกนั่นแหละโอ้โห
ใช่ แต่ตัวนี้เขาไม่มีไฟเลี้ยวแบบไอ้นี่มาให้เนาะ เป็น
ใช่ไม่เป็นไรแต่มัน
แต่มีตรงแก้ม ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มใหม่หรือเปล่าพี่เจตตัวนี้
มีที่แก้ม เหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่หรือเปล่ายางก็น่าจะปี 2021โอ้ย
ปีใหม่ ปีปัจจุบันเลย
รอยเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่รู้เปลี่ยนใจขายแล้วนะ มาเรามาดูข้างในเลย ข้างในความ
ดูรอบคันกันก่อนไหมคะ ดูสีดูความสวยรอบคันกันก่อนไหมคะ
ได้
พี่เจตพาดูรอบคันก่อนเลยค่ะ ข้างหลัง
อ่ะ ดูนะครับดูความสวย
อย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะ ตัวนี้มันจะมีกล้องหลังด้วย
มีกล้องหลังมาจากโรงงานเลย
กล้องหลังจะอยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างค่ะ
โอ้โหนี่อยู่ข้างล่างเลยนะครับนี่ ดูกล้องหลัง
กล้องหลังจะอยู่ข้างล่างนะคะ
สัญลักษณ์ตัว E ก็จะแค่พิมพ์ว่าตัว E ไว้ให้นะครับ
ใช่ตรงรุ่นนะคะ มีแม็กไลเนอร์ติดรถมาแล้วนะคะมาจากโรงงาน
แม็กไลเนอร์ก็ไม่แม็กไลเนอร์ก็สวยมากนะการใช้งานน้อย
ใช่
อ่ะเรามาดูข้างใน
ดูข้างใน ตัวนี้เป็น
เชิญแม่น้องมิลลี่บอก เลย
King Cab นะคะ ตัวนี้เป็น King Cab นะคะ สามารถเปิด cab ได้นะคะ ตัวนี้
King cab king cab
เดี๋ยวนะมือเปื้อน น้องไม่ได้ไปเอาอันนี้มาหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร king cab king cab อ่ะ king cab โอ้โห ดูข้างในดูข้างในใสสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลนะครับ
เบาะสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ
ดู
คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีเทาเข้ม เป็นสี two-tone นั่นเองนะคะ ภายในเป็น
อ๋อ
two-tone นะคะ
ภายใน two-tone มา
ตรงแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ
เอามาแผงกระตูหน่อย
แผงประตูสังเกตได้ว่าเป็นระบบนะคะ ไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างก็สามารถปรับเป็นไฟฟ้าได้นะคะ แต่นี้ ไม่สามารถพับเป็นไฟฟ้าได้ต้องใช้แมนนวลเอานะคะ แล้วก็ดูตรงมีสติกเกอร์เรียบร้อยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะเนาะพี่เจตคันนี้นะรถเดิมนะคะ
ครับที่นี่จะไม่มีชนอยู่แล้วนะการันตีถ้าชนก็ด่าเอานะครับแต่ที่นี่ไม่มีชนแน่
สีสวยภายในสะอาดนะคะ
อ่ะเรามาดูคันที่สองกันต่อ มาแล้วคันที่สองนะครับ
คันที่สองของเรานะคะคันนี้
แล้วก็เบลลี่ Channel กับคิตตัน Channel โอ้โห เรามาขายรถ
ขายอะไรคะ
ขายก็
รถอะไรรถอะไรจำได้ยัง
วันนี้เรามาขายรถอะไร
รถอะไร
ชักจะรำคาญแล้วนะครับขายรถนะครับเด็ก คิตตันเราขายรถอะไรเอ่ย
นิสสัน นาวาร่า
โอ้โหนาวาร่าอีกแล้วมีแต่นาวาร่าวันนี้นาวาร่า
ใช่ไหมใช่ไหมคะ เออ
นะเราขายรถปีใหม่นะแต่รถปีเก่าเราก็มีนะแต่เราขายรถปีใหม่ก่อนนะ
ค่ะปีใหม่ ใช่3คันเลยนาวาร่าหมดเลยนะคะน้องมะลิจำได้แล้ว
อ้าว ก็สำหรับรถคันที่2นะครับก็ปี 2018 อีกนั่นแหละแล้วตัวนี้เป็นตัวอะไรตัว
ใช่
E หรือตัว S
ตัว E เหมือนกันนะคะตัวนี้
โอ้โหตัว E เหมือนกัน
ใช่แต่ได้เป็นสีดำเนาะดูดุเลยดูหล่อดูดุเข้มเลยอ่ะ
ได้สีดำเลยนะครับนะได้สีดำนะตัว E ตัวนี้ได้สีดำนะครับก็เหมือนเดิมกระจังหน้าโครเมียมนะ
ค่ะ ไม่มีไฟตัดหมอกรุ่นนี้ต้องเป็นตัว V ขึ้นไปนะคะถึงจะมีไฟตัดหมอกให้
ไม่มีไฟตัดหมอกนะ ตัว E ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานตัวนี้มาจากโรงงานแต่ได้ล้อแม็กนะครับแต่ตัว S เนี่ยคือจะไม่มีล้อแม็กนะ
ใช่ ล้อแม็กเหมือนกันค่ะอลอยมาจากโรงงาน
ตัวนี้ล้อแม็กมาจากโรงงานนะครับ
ใช่
ก็กระจกก็
ขอบ 16เหมือนกันนะคะ
สแตนเลส หรือโครเมียม
เป็นโครเมียม
อ๋อและโครเมียมเขาเรียกโครเมียม
ลองพูดให้ถูกสักครั้งหนึ่งสิ
จ่าเจนขายรถไม่ต้องบอกแล้วครับขายแบบความคือขายนะครับรถสวยก็คือสวย
โอเค อันนี้ก็มีคิ้วเนาะแต่งคิ้วมาเรียบร้อยนะคะตรงรุ่นของเขาเนาะ
นะ สีดำนะ
สีดำภายในนะคะ
ภายในก็แคปเปิดได้อีกแหละนะ
แคปเปิดได้นะคะคิงแคปนะคะตัวนี้
ก็เหมือนคันแรกเลยนะครับเหมือนคันแรกนะครับ
ใช่
ใหม่นะ
สีเบจเหมือนกันนะคะเป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนกันเลยนะคะ
สีเบจเหมือนกันนะ ปุ่มกดน้ำมันก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องก้มลงแล้วเนี่ยแม่น้องมันเรียกเดี๋ยวเขาจะกดได้เลย
อ๋อมีปุ่มกดอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ผมกดปุ๊บ เนี่ยฝาท้ายเปิดแล้วไม่ฝาท้ายเปิดรถก็เหาะได้นะ ไม่รู้นะแต่ว่าถ้ากดแล้วคง ฝาน้ำมันเปิดนะ
ภายในเหมือนกับคันแรกเนาะตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน
ใช่เหมือนกันแรกนะ
นี่
สวยนะการันตี
สวยสวย
ถ้าชนด่าเอานะ
มีกล้องเหมือนกันเนาะพี่เจนเนาะ
ที่นี่การันตีแน่รถเดิมๆนะ
กล้อง กล้องมองหลังมีกล้องหลัง
มีกล้องหลังนี่จะติดให้ทุกคันเลยของนาวาร่าตัว
ใช่ใช่ตัวเกียร์ก็ดูสวยเนาะตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีด
E นี่นะ เนี่ย หัวเกียร์นะหัวเกียร์ก็สวยมากเลยนะ
เป็นโครเมียมดูหรูหรา ก็คือเป็นรถกระบะรถบรรทุกนะคะแต่ว่าของเขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบแบบเหมือนสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็อุปกรณ์ภายในของเขาเนี่ยคล้ายๆรถเก๋ง
ผมเนี่ย เขาไว้บรรทุกนะไว้บรรทุกเต็มที่เลยนะ
ใช่
ของเราก็มาตรฐานนะไม่ต้องดึงนะไม่ต้องดึงแบบนี้แบบที่เขาขายกันนะไม่ต้องดึงนะโอ้ขี้เกียจดึงนะ
ดึงก็ได้ไหนๆก็ดึงแล้ว
จ่าเจตดึงขี้เกียจดึงนะเราบอกว่ารถสวยก็สวยถ้าไม่สวยให้ด่าก็แล้วกันคือไม่มีการชนนะสไตล์จ่าเจตขาย
ขี้เกียจใส่ ใช่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ ค่ะ
ก็มา เราดูข้างหลังดูความสวย
เม็ดไลเนอร์ก็มาให้เหมือนกัน
กล้องหลังก็นี่ครับ
ค่ะมีกล้องหลังนะคะตัวนี้
โอ้โหกล้องหลังนะ
มีกันชนหลังมาให้ด้วยตัวนี้เจ้าของเดิมก็ติดมาให้นะคะ
แม็กไลเนอร์สายปิ๊งตามสเต็ปนะครับอ่ะเรามาดูคันที่3เลยนะ คันที่3ขายรถอะไรครับ
นิสสันอะไรคะ
นิสสันโนตเอาแล้วโนตกูขายไปนานแล้วเอานิสสันอะไรครับ
นิสสัน โน้ตขายไปคลิปที่แล้วนิสสันโน้ตวันนี้ขายนาอะไร
นี่แล้วคิตตัน Channel ขายนิสสันอะไรคะ
นาวาร่า นาวาร่า
สองคนนี้เป็นคนที่พูดน้อยนะครับแต่เล่นเยอะมากหน่อย พอให้ขายรถบอกว่าจะขายพอให้ขายแล้วอาจจะลืม
โอ้ยวันนี้ตั้งใจมากเพราะว่าดูจากหน้าตานะคะ
ดูตาตาก ปากเวรกรรม
ตาปากนะคะมาพร้อมค่ะวันนี้ค่ะ
มันลูกใครเนี่ย
เต็มที่เลยใช่ไหมลูกวันนี้
แล้วทรงอะไรนี่มัดขาเหมือนป๋าเลยไม่ต้องใส่รองเท้าใส่อะไรใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวเลยโอ้โห
โอเค
มา
มาดูรถกันต่อ
เนี่ย ดูลองแตะรองเท้าแตะนะ โอ้
เหมือนกันเลย
ออกไปแผลอ้าวเรามาคันที่3คันที่3ก็คือนิสสันนาวาร่านะครับนาวาร่า
ใช่ตัวเดียวกันเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเหมือนกัน
ตัว E กระจังหน้าโครเมียมไม่มีไฟตัดหมอกนะแต่คันนี้ได้เด่นตรงที่ว่า
ค่ะ
ให้ล้อแม็กใหม่เลยใบพัด
แม็กแต่งมา
ขอบ18 โอ้โห
ขอบ 18ค่ะ
ได้ใบพัดขอบ18เลยแต่งให้สวยเลยเนี่ยครับมาใส่ให้เองครับตอนซื้อมาล้อหายนะ
ใช่
ไม่ใช่บอกตรงๆเลยคือล้อหาย
อ๋อ
เขาเอาล้อธรรมดาใส่ให้มาเราก็มาใส่แม็กให้เลยลูกค้านะครับใส่แม็กให้เลยแม็กแต่งเป็น
อ๋อ ยางก็ยังดูใหม่อยู่นะคะยางตัวนี้
18 ยางก็เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะ
เปลี่ยนใหม่ให้ค่ะ
ก็
ใช้ได้อีกนาน
เหมือนเดิมก็กระจกก็สแตนเลสหรือโครเมียม
คงมันเนียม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 
คอมเนียมนะครับคอมเนียมนะคนมันนอกนะครับเราจะมาคิดข้างในมาดูข้างในกันต่อ
ข้างใน ตัวนี้4ประตูนะคะ
4ประตู
เปิดแคปไม่ได้เพราะมันเป็น4ประตูนะคะ ตัวนี้
คันนี้4ประตูนะครับข้างในก็เหมือนกันกับ นั่นเลยนะครับ
ใช่สีทูโทนเหมือนกันนะคะ
แต่คันนี้น่าจะไม่มีกล้องหลัง
ไม่มีกล้องรุ่นปี 2015 15 ยังไม่มีค่ะ
เพราะมันปี15 ไม่มีกล้อง ใช่กล้องหลังยังไม่เพิ่มนะครับดู
ใช่ ยังไม่เพิ่ม
เดิมๆมา เราดูแล้ว 4ประตู
เกียร์ธรรมดา 6 สปีดเหมือนกัน
แต่หายากนะนาวาร่านี่เพราะราคานี่ถูกมากเลยนะ อ๋อคนที่จะไปขายข้างในนะครับเอาเข้าไปขายข้างในครับบิลลี่ Channel กับคิตตัน Channel
อ้าวเข้าไปดูเลยค่ะกว้าง กว้างเลย อ้าว จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งพี่เจตนาวาร่าเนี่ย
นะ
กระบะรุ่นอื่นน่ะเขาจะไม่มีแอร์ข้างหลังนะ แต่นาวาร่าเขาจะมีมาให้ทุกตัวเลย
ใช่ใช่ใช่เราขายรถเราไม่ต้องอะไรหรอกมันก็เป็นรถธรรมดานี่แหละก็ขายคือขายขอให้ราคาได้รถสวยรถไม่ชนนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากเดี๋ยวลูกค้าก็ไป search หาอยู่แล้ว
มีพร้อม
ก่อนจะซื้อนี่ search อยู่แล้วนะ
แม็กไลเนอร์ทุกอย่าง
ตรงนี้ ไม่มีกล้องหลังนะแต่มีเหล็กจับมาเหล็กแต่งมาให้นะ
นี่ตัวแต่งมาให้
ก็
เข้ากับล้อนะ
นะเข้ากับล้อเลยล้อสวยมากนะ
สวย
มาเรามา บอกราคากันดีกว่าหาราคานี้ไม่มีอีกแล้ว
บอกราคากันเลยดีกว่า อ้าว ใช่
นะ
รถใหม่ๆ ไม่น้อยอย่างนี้นะคะ หายาก
เอาลงเลยค่ะคน
จะลงหรือจะอยู่
ตื่นเต้นราคากันดีกว่านะเพราะ
แจ้งราคาช่วงสุดท้ายละ
รอมานานแล้ว ไม่บอกราคาสักทีนะ
ค่ะ
สองคันนี้นะครับ แคปนะครับลูกค้านะแคปอีกคันสีเทาเป็น
4 ประตู
4 ประตู
ค่ะ
แล้วคันแคปนี่คือปี
ปี 18 ปีเดียวกันเลย
18 โอ้โหสองคันเลยนะครับสองคันใหม่มากแล้วใหม่ก็หลักหมื่นเอง
ค่ะ
3-4 หมื่นโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยใหม่นะครับที่นี่ไม่มีการกอนะครับ
ค่ะ
เพราะ ลูกค้าเขาขายมาเอามาแบบนี้เลยไม่รู้กอมาหรือเปล่า แต่เราเนี่ยคือไม่กอแน่นะครับไม่
ไปเช็คศูนย์ได้อะค่ะ
เช็คศูนย์นะที่นี่การันตีเรื่องใหม่แล้วอ้าว
ใช่
ปี15 4ประตู ก็เป็นหลักหมื่นอีกแหละ
ให้ราคาเท่าไหร่ อ๋อ ไม่ใช่ไหมคะ ใช่ใช่หลักหมื่นไม่ถึงแสนสองคันนี้
นะ ไม่ถึงแสนกันทั้งนั้นเลยนะครับอ้าวเรามาขายคันแรกกันเลยคันแรกนาวาร่าปี 2018 ตัว
ค่ะ ค่ะ 18 นะคะ ตัวนี้
E
หน้าเต็นท์เราขายอยู่ที่ 380,000 บาท วันนี้พี่เจตจะให้ละ
ใช่เหรอ
380,000 ค่ะ
โอ้380,000
ใช่ หน้าเต็นท์เราขายอยู่เท่านี้ค่ะ
หน้าเต็นท์ 380,000จริงหรือเปล่าครับนี่ขอดูก่อนนะทำไมมันถูกจังอะ
ขอดูใบราคาค่ะ เดี๋ยวเช็คราคาให้
มันถูกจังเลย
นี่ใบราคาเรายังอยู่นะคะ ก็เบลลี่
ยังไม่ได้ลดเลยนะครับยังถูกแล้วนะเนี่ยโอ้
ราคาหน้าเต็นท์นะคะ
300,000 โอ้ 380,000จริงๆด้วยโอ้โห
380,000ค่ะ
แปลว่ารถคันนี้มันขายยากหรือเปล่านี่ทำไมมันขายถูก <laughs> ไม่รู้นะแต่ว่าจะยอดจัดมันได้เยอะนะแต่วันนี้เราจะขาย
ยอดจัดได้เยอะ เท่าไหร่ลดให้เท่าไหร่
370,000 บาทขายไหม
ขายเหรอ
เอายังไม่ขายครับ 370,000อ่ะ
จะขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
วันนี้ขาย ให้แฟนเพจ YouTube และแฟนเพจ รถสวยจ่าเจตสาขาชะอำและทุกสาขานะ
ที่ชมคลิปอยู่นะคะสามารถรับโปรโมชั่นนี้ได้ทุกคนเลยนะคะ
ชมคลิปอยู่ จองเลยนะจองเลยนะ 086 355 โอ้โหนะครับผมให้ไปเลย
7893
360,000 บาท
360,000นะคะ
ถูกมากเลยนะ
ถูกมากๆ
ปี 18นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห รถใหม่เกือบ 600,000นะถือว่า ถูกมากนะรถใหม่ 600,000 นะ
ลดไปเลยเนาะ 20,000ใช่ไหมคะ
โอ้โหเอาคันนี้ให้ 360,000 ปี 2018 นะครับตัว E Navara นะครับเครื่องเท่าไหร่นะแม่น้องมิลลี่
เครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ
2.5 ด้วยนะครับโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะครับรถสวยเรื่องดูรถเดี๋ยว เราอัดวิดีโอให้ดูติดตามหลังมาเอา มาเรามาคันที่2เลยครับ คันที่2ก็นาวาร่าปี 2018 อีกนะครับตัว E นะครับตัว E นะครับ วันนี้เราจะขายคันที่ขาย 360,000 นะตัว E เหมือนกัน ตัวนี้ก็ตัว E แต่วันนี้เราขายตัวนี้ขอราคามากหน่อยนะครับ ตัวนี้ขอราคามากหน่อยนะครับนะขอราคามากหน่อย คันนี้ขอขาย 369,000 บาท
ลดไป 20,000 เหมือนกันเพราะว่าหน้าเต็นท์เราขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะคันนี้
โอ้มันได้สีมันได้สีนะ
ได้สีตัวนี้สีตลาดกว่า
ก็เลยขอ 369,000 บาทเพราะรถไม่เคยทำสีเลย
ใช่
นะมันได้สีมันได้สี
ก็คือเฉลี่ยแล้วผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ
6,000 บาทนะผ่อน 6,000 บาทนะ
6,000 6,000 ใช่
สบายๆเลยนะโอ้โหมั่ง
ค่ะ ปีใหม่ขนาดนี้นะคะถือว่าคุ้มมากนะคะ
ดีก็ซื้อปีเก่านะถ้าซื้ออีซูปี2000
ใช่
2008 2009 ก็ 300,000 กว่าบาทแล้วนะ แต่ทางร้านขายไม่ถึงนะครับโอ้โหขายเท่ากับรถปีเก่าเลยนะถือว่าสุดยอดมากนะ
ค่ะ แค่ 3 ปีนะคะ
ใช่เพราะ
ใช้งานน้อยมาก
เราคิดว่าไม่ต้อง service นะครับรถเราใหม่ของใหม่เลยไม่ต้อง service นะครับโอ้โห คิดตัน
<laughs> ขายจนรองเท้าหลุดแล้วเนี่ย
เบลลี่ชาแนลรองเท้าหลุดแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห
ขายจนรองเท้าหลุดแล้วนะ
รองเท้าหลุดเอ้า มาต่อ
คันสุดท้ายวันนี้นะคะ
คันสุดท้ายน้องเบลลี่รถนี่คันนี้ รถอะไรครับนิสสันอะไร
นิสสันนาวาร่าปี 2015 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเหมือนกันนะคะคันนี้ปกติหน้าเต็นท์เราขายอยู่ที่ 355,000 บาทค่ะ
โอ้โห 350,000 4 ประตูได้ล้อแม็กขอบ
4 ประตู
18 แถมยังเป็นตัว E นะครับแต่แพ้ปีนะเลยต้องขายถูกที่จริงถ้ามันปี18นะมันก็จะกระโดดขึ้นไปอีกนะแต่คันนี้เป็นปี
ใช่แต่งมาเรียบร้อย ค่ะ ปีต่ำนิดนึง ปี 15 ค่ะ
15เราเลยขายเท่าไหร่ดี
ขายเท่าไหร่ดี
ก็
แล้วแต่พี่เจต
300,000
ลุ้นลุ้นลุ้น
29,000 บาทกันแล้วกัน
329,000 บาท
โอ้โหถูกไหม
โอ้โห
ถูกมากเลยนะ
ถูกเพราะว่าก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยก็ดูจากที่อื่นนะคะมาบ้างแล้วอ่ะ
เลยรถ ใช่ใช่
ถือว่าราคาต่ำมาก
329,000 บาท
ค่ะ
ปี 2015 นะครับ
15 ได้ตัว E ด้วย
แล้วก็ตัว E นะครับได้แม็กขอบ18นะครับอ่ะ
ใช่
เราก็ฝาก
และรถของเราพี่เจตเราก็มี warranty ให้ด้วยเนาะมี warranty ให้นะคะบริการรถช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด
วารันตี 1ปี
24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะคะเป็นเวลา 1 ปีใช่แล้วก็
ใช่ครับรับประกันไว้ 1 ปีนะครับ แล้ว รถเสียที่ไหนก็มีคนกดแอปอย่างเดียวเหมือนเดิม
ใช่ก็คือไปช่วยถึงที่เลยนะคะนอก
เหมือนรถเบนซ์เลยนะ
จากนั้นเราก็ยังมีโปรโมชั่นอีกเพียบเลยพี่เจตก็คือฟรี
ฟรี
ฟรีทุกอย่าง
ฟรีฟรีทุกอย่างนะ
ฟรีดาวฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะคะค่า
ฟรีดาว ใช่
ภาษีพรบประกันภัยก็ไม่ต้องจ่ายด้วย
ฟรีฟรีฟรีไม่ต้องจ่ายนี่คือจะ
ฟรี
บวกไปใน
ทางเต็นท์รับผิดชอบให้ไม่ได้บวกเพิ่ม
อ๋อ ตั้งเต็นท์รับผิดชอบให้นะครับ
<laughs> เราเป็นคนออกให้เราเป็นคนจ่ายให้นะคะ
แล้วก็
รับประกันอีกพี่เจต
เครื่องยนต์ทุกอย่างนะครับ
เครื่องยนต์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะ
1 ปี ถ้าเสียนี่คือไม่ต้องบอกนะว่าต้องซ่อมต้องจ่ายคนละครึ่งที่นี่คือซ่อมฟรีเลย
ซ่อมฟรีในระยะเวลาที่รับประกันอยู่ 1 ปีนะคะหรือ 10,000 กิโล
เรารับประกันอยู่ไม่เท่าไหร่ นั่นเท่าไหร่เรารับประกันไว้นะครับ1 ปีนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ฝาก
ไม่มีรถพลิกคว่ำด้วยน้ำท่วม
ก็การันตีคือ รถที่เต็นท์นะครับ
รถชนหนัก
ถ้ามีชนก็ให้ด่าเลยนะครับพิมพ์ด่าได้เลยเพราะ
พิมพ์ด่า
ถามว่าการันตีแล้วไม่ต้องห่วง
อย่าด่าแรงได้ไหม
ไม่ต้องด่าแรงครับเดี๋ยวจะบล็อก
เดี๋ยวตกใจ
ถ้าใครด่าแรงจะบล็อกเลยนะจะบล็อกเลยก็
ค่ะไม่มีก็คือเราจะรับประกันให้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ
รับประกันให้ทุกอย่าง ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ได้เลย
น้ำท่วมใช่ก็คือ
ก่อนซื้อนี่เข้าศูนย์เลยการันตีเลย
เช็คก่อน
เช็คก่อน
ถ้าเกิดเจอกรณีดังกล่าวก็นำมาขายคืนให้กับเราเรารับซื้อคืนให้ 100% เลยนะคะ
ให้ 100% นะครับ แต่ไม่มีแน่นะครับเพราะเลือกก่อนซื้อนะ
ใช่เราก็เช็คมาแล้วนะคะเบื้องต้นเราก็ตรวจสอบมาแล้วเพราะเราจะไม่ซื้อแน่นอนถ้าเกิดมีรถชนหนักเนาะ
เลือกก่อนซื้อ ก็ฝากถ้าใครติดตามรถสวยจ่าเจตทางอะไร
ค่ะเรามี คะ
มีนะมีทุกอย่างแน่
มีทุกอย่างช่องทางการติดต่อใช่ไหม
ใช่เราเอาช่องทางการติดต่อก่อนเลยดีกว่า
ติดต่อโดยตรงก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะง่ายๆเลย 0863557893 นะคะคนที่รับโทรศัพท์ก็คือพี่เจตนี่แหละโทร
เฮ้ยให้จ่ารับเองเลยเหรออ้าวไม่เป็นไรจ่ารับเอง
จะรับเองบางทีก็มีแอดมิน
บางทีก็มีแต่
ใช่บางทีก็
ถ้าอยู่ใกล้จ่าเพราะมันจะลิงก์
เป็นเบอร์กลางไง
เบอร์กลาง
เบอร์กลางเราก็สามารถรับได้หลายคนเลยค่ะ
นะครับ ถ้าใครโทรหาจ่ารับเนี่ยเผลอๆได้ลดลงอีกเลยนะ
ได้เลย
ก็ต่อไปก็เพจ Facebook
เพจ Facebook ค่ะเราก็มีทั้ง4สาขาเลยนะคะ
รถสวยจ่าเจตสาขาชะอำ
ต่อด้วยสาขาชะอำ
สำนักงานใหญ่
ใช่แล้วก็รถสวย
หนึ่งสาขาแล้วครับสาขาที่สอง
1 สาขา รถสวยจ่าเจตเว้นวรรคนะคะสาขาราชบุรีนะคะ สาขาที่3
ก็ รถสวยจ่าเจต
หรือดาบเจต
หรือดาบเจตสาขาโคราช
เว้นวรรค ใช่แล้วก็สาขาที่ 4นะคะรถสวยดาบเจตเว้นวรรคนะคะสาขานนทบุรีราชพฤกษ์ค่ะทั้ง4 สาขาเลยก็มีแฟนเพจ Facebook นะคะลูกค้าสามารถเข้าไปดูรถหรือว่าค้นหารถได้เลยนะคะ
เว้นวรรคด้วย ใช่ใช่ ใช่ใช่ เว็บไซต์นี่ก็เว็บไซต์ www แล้วก็จุด แล้วก็จ่าเจต .com ใช่ไหม
ใช่ลองพูดเบอร์ไวเว็บดิ
w w w นะครับ w w w นะคนเรามันคนแบบบ้านนอกบ้านนอกนะอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะแต่
เวอร์ไวเว็บ
w w w .com
จ่าเจตก่อนสิ
w w w จ่าเจต .com
ใช่แล้วก็มีอะไรอีก
นะ แล้วก็
Line
Line
Official นะคะก็คือ
Official นี่มันแปลว่าอะไรเนี่ย
ก็เป็น Line
ไม่ใช่ร้านออฟฟิศนะ
ไม่ใช่ก็เป็น Line แอดของเขาเนี่ยแหละเมื่อก่อน Line
อ๋อก็ Line แอดลูกค้าสามารถคือจะเข้ามา
search หาใน ID Line ได้เลย
ใช่เข้า Line add Line นี่คือมันจะเด้งมาเลยแล้วใช่ไหม
ใช่ก็เข้าไปหาใน ID เนี่ยค่ะแอดรถสวยจ่าเจตเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเพื่อความสะดวก
ID Line อ๋อพอกดปั๊บเนี่ยขึ้นเลยชื่อนะรถมันจะขึ้นเลย
ขึ้นเลย ลิงก์มาเลย
เด้งไปหาหน้าเราเลยแต่เราจะเอาเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งโยนโทรศัพท์ทิ้งเลย
<laughs> ใช่
ไม่ต้องซื้อ
หรือว่าจะติดต่อมาหาแอดมินเราก็ได้เดี๋ยวขอคำแนะนำปรึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอันไหนอีกน่าจะหมดละ
ก็น่าจะไม่มีแล้วเหลือแต่ว่ารีบจองนะ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นหาที่ไหนไม่มีแล้วนะ
ใช่
รีบดูเลยที่ใครที่กดมาหาเนี่ย นาวาร่าเนี่ยจองก่อนไปเลยที่เต็นท์มีเลือกทุกสีนะครับ
มีที่สาขาอื่นอีก
ไม่ใช่มีแค่นี้
เอามารีวิวไม่หมดเพราะว่ามีทั้งอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่เบื้องต้นเนาะ
ใช่ ขอให้ลูกค้าโทรหาและจะเอาแค่นั้นแหละเดี๋ยวจะ
ราชบุรี ใช่
ไปเอามาให้นะ
นาวาร่านี่มีแต่รถปีใหม่ๆนะคะ
ใช่ใช่ปีใหม่
ปีเก่าๆจะไม่มีแล้วก็
ใช่ใช่เพราะลูกค้าเบื่อง่ายไม่รู้เบื่ออะไรนาวาร่าเบื่อไม่น้อยนะแต่ว่าเขาเบื่อไว
ไม่น้อยราคาก็ค่อนข้างที่จะแบบราคาดีงามอะ
ไม่เหมือนอีซูซุนะขับนานเกินนะ
นะ
จนเครื่องพังแล้วมาขายให้โอ้ยไม่ใช่คือขับคือคนรักรถไอ้นาวาร่าเนี่ยมันเป็นรถที่แบบว่า
ไม่ใช่ เหมือนเขาเปลี่ยนง่ายนะ
แบรนด์มัน
แบรนด์รองหน่อย
แบรนด์รองคันนี้ก็เลยคนพอขับไป ข้างบ้านก็บอกว่าทำไมยังเอานาวาร่านะ มันอยู่ที่เราชอบ
แต่คนที่ใช้อยู่เขาจะรู้เลยว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยคือเรื่องความแข็งแกร่งทนทานนะคะแล้วก็แถมยังประหยัดน้ำมันเนี่ยของเขาขึ้นชื่อมากก็คือต้องนาวาร่าอย่างเดียวเลย
แข่ง ใช่ ใช่อยู่ที่ความชอบ
อยู่ที่ความชอบด้วยส่วนตัว
นะแต่ผมเนี่ยก็ชอบนะ ชอบทุกรุ่นเลยนะจ่าเจตเนี่ยไม่เคยบอกว่าไม่ชอบเลยเพ
เพราะว่ารถเราเอง
ราะเราขาย ถ้าบอกไม่ชอบแล้วใครจะซื้อล่ะคราวนี้กู
มันต้องดีทุกคันใช่ไหมของเรา
ต้อง ใช่ต้องการันตีไว้อ่ะก็ฝากติดตามแล้วก็
ค่ะช่อง YouTube
ช่อง YouTube รถสวยจ่าเจตนะ
รถสวยจ่าเจตของเรานะคะที่กำลังเผยแพร่อยู่ตอนนี้นะคะ
กำลังใช่ใช่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้มาดูกันเรื่อยๆกดไว้ก่อนกดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้จะได้แจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ใครอยากดูรถอยากหารถเอากดไว้ก่อนนะกดไว้ก่อน อ๋อหลังจากนี้ก็ขอบคุณเลยก็แล้วกัน
ขอขอบคุณ
นะ เพราะลูกๆก็วิ่งเข้าบ้านแล้วนะ
<laughs> ได้เวลาแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วเราจะได้เอารถคันใหม่มาอีก
ใช่ใช่
นะ อ่ะ
โอเคค่ะก็
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถ้าใครกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ค่ะ รวยๆเฮงๆค่ะ
จ่าเจตก็อวยพรไว้ให้แล้วนะครับแต่ใครไม่กดดูเฉยๆก็ขอให้ถูกเลขท้าย2ตัวเหมือนกันไม่ได้ว่ากันนะครับให้ถูกทุกคนก็แล้วกันนะแต่จ่าเจตไม่ซื้อนะจ่าเจตไม่ค่อยชอบเลข
ค่ะ เพราะว่าไม่ถูก
ไม่ถูกอ่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ
โอเคสำหรับวันนี้ แค่นี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ต้องคอยติดตามดูว่าเราจะนำรถอะไรมารีวิวให้นะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครั บผม
รถสวยจ่าเจ